สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลาโอลันลาลันลาโอลันลาโอลันลาลันลาค่ะ สวัสดีนะคะ ท่านผู้ปกครองแล้วก็เด็กๆทุกคนเลยนะคะค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนรู้กันเป็นวันที่ 3 ของสัปดาห์แล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราก็ยังเรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยที่ชื่อว่าอาชีพในฝันนะคะ แต่ว่าในวันนี้คุณครูอูจะให้เด็กๆได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับสถานที่ทำงานของแต่ละอาชีพนะคะ ว่าแต่ละอาชีพนั้นเขาทำงานกันที่ไหนกันบ้างนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆอยากรู้แล้วก็ต้องไปทำไมคะ ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังคลิปที่คุณครูได้ทำให้เด็กได้ดูกันนะคะค่ะ แล้วก็ทุกๆ ครั้งหลังจากดูคลิปแล้วเด็กๆก็ต้องทำไมคะทำใบงานนะคะทำใบงานมาให้คุณครูได้ดูกันนะคะวันนี้นะคะเด็กๆก็ทำไมคะไปติดตามชมดูคลิปที่คุณครูอูได้ทำให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ ไปกันเลยค่ะบ๊ายบายไปค่ะ
หน่วยการเรียนรู้อาชีพในฝัน วันนี้เรียนรู้เรื่อง สถานที่ที่ใช้ปฏิบัติงานของแต่ละอาชีพ อาชีพแต่ละอาชีพก็มีสถานที่ปฏิบัติงานแตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาชีพคุณครูทำงานที่โรงเรียน อาชีพคุณหมอ พยาบาลทำงานที่โรงพยาบาล อาชีพตำรวจทำงานที่สถานีตำรวจ อาชีพพนักงานส่งพัสดุบุรุษไปรษณีย์ทำงานที่ที่ทำการไปรษณีย์ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าทำงานที่ตลาดหรือร้านค้า อาชีพชาวสวนชาวนา ก็ทำงานที่สวนฟาร์มหรือไร่นานั่นเองใบงานวันนี้ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพอาชีพกับสถานที่ทำงานให้ถูกต้อง และระบายสีให้สวยงาม อาชีพแรก คุณหมอทำงานที่โรงพยาบาลนะคะ บุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ทำงานที่ที่ทำการไปรษณีย์ แม่ค้านะคะ แม่ค้าทำงานที่ตลาดหรือร้านค้า คุณครูก็ทำงานที่โรงเรียนนั่นเอง เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้วท่านผู้ปกครอง อย่าลืมช่วยคุณครูประเมินผลงานให้เด็กๆด้วยนะคะ
วันนี้ใครทำใบงานเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ